สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันครับ วันนี้ก็เข้าสู่ต้นสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือเกม Monday Night ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้เลือกติดตามแล้วก็เลือกนะครับดูฟอร์มกันวันนี้จะเป็นวันที่นิวคาสเซิลเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งมีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลงเล่นด้วยเอมโปลีเจอกับอูดิเนเซ่นะครับ ไปดูความพร้อมของพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ Monday Night วันนี้ลงเตะในเวลาสามนาฬิกานิวคาสเซิลฟอร์มล่าสุดตอนนี้ชนะรวดมา สอง เกมหลังสุดในการเจอกับอาร์เซนอลและนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็น สอง ทีมที่ผลงานดีแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยเอาชนะไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ความมั่นใจอยู่ในระดับที่ดีครับ แนวรุกข้างหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนและวิกตอเรียกิมาไรส์เนี่ยลงสนามได้ทั้งหมดก็เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คบ้านของตัวเอง ยังคงคอนเซปต์ความดุดันและเล่นเกมรุกสนุกมีความวูบวาบอยู่สม่ำเสมอ ฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับฟอร์มการเล่น สี่ เกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่หนเดียวและที่สำคัญกุนซืออย่างจูเลโลเปเตกีเนี่ยเก้าอี้ร้อนมากๆผลงานไม่ค่อยดีครับ วันนี้ถ้าจบไม่ดีก็มีโอกาสโดนปลดออกจากตำแหน่ง แล้ววันนี้ถือว่าเป็นงานยากด้วยสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเวสต์แฮมเล่นนอกบ้านในฤดูกาลนี้เนี่ยสี่นัดเพิ่งได้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นครับ และที่สำคัญแนวรุกก็ยังติดโทษแบนอย่างโมเมดคูดุสนะครับยังลงเล่นไม่ได้ในเกมวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเยือนนิวคาสเซิลผมยังมองว่าเป็นเกมที่ยากจนเกินไปเพราะยกตัวอย่างอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเล่นในบ้านก็เบียดเอาชนะเวสต์แฮมไปสนุก สี่ ประตูต่อ สาม ครับ อย่างน้อยๆวันนี้ครับเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คบ้านของตัวเองความดุดันมีมากกว่า น่าจะเก็บ สาม แต้มเหนือเวสต์แฮมและเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดครับนั่นคือคู่แรกนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ อยากอัปเดตสถานการณ์พรีวิวดีๆก่อนเตะแบบนี้ Follow ช่องติดตามมาได้เลย สนทนาภาษาลูกหนังร่วมกัน คอมเมนต์ด้านด้านล่างช่องนะครับ พูดคุยกันได้ แล้วก็อัปเดตกันที่ อาร์ ไอ เอ ยู เก้าเก้า นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเที่ยงคืนครึ่งครับ ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอมโปลีเจอกับอูดิเนเซ่ คู่นี้มีความสูสีกันมาก สิบสอง นัด เอมโปลีมี สิบห้า แต้ม อูดิเนเซ่ สิบสอง นัด มี สิบหก คะแนนครับ เอมโปลีในบ้านตอนนี้ในฤดูกาลนี้ครับ ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นในการเจอกับน้องใหม่อย่างโคโม่ด้วยกันเอง เกมรุกยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง สิบสอง นัด ยิงได้เพียงแค่ เก้า ลูกเท่านั้น นี่คือจุดด้อยของเอมโปลีครับ ส่วนอูดิเนเซ่ตอนนี้ ห้า เกมหลังเจอโปรแกรมค่อนข้างโหด อันนี้น่าเห็นใจ ก็เลยแพ้ไป สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครับ ในการเจอกับ เอซีมิลาน ยูเวนตุส และอาตาลันตา เมื่อเจอทีมเหล่านี้อูดิเนเซ่ก็สู้ลำบากครับ แต่ทีนี้เกมรุกของพวกเขายังคงไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลุสกาที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว รวมทั้งฟอริยองโตแวงนะครับ ตัวรุกมากประสบการณ์ชาวฝรั่งเศส ก็ยังมีฟอร์มการเล่นที่ไว้วางใจได้ครับ Head to Head คู่นี้ครับน่าสนใจเจอกันตลอด ห้า เกมหลังสุด เอมโปลีไม่ชนะอูดิเนเซ่เลย แพ้ สอง และเสมอ สาม ครับ จากฟอร์มการเล่นตรงนี้ครับยังไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่อูดิเนเซ่บุกมาเยือนอย่างน้อยๆจะเก็บแต้มเก็บผลเสมอกลับบ้านตัวเองไปได้อูดิเนเซ่ไม่น่าแพ้ในเกมค่ำคืนวันนี้ครับและนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลประจำวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆครับวันนี้สวัสดีครับ